สวัสดีครับ พวกผมนะครับมาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ วันนี้พวกผมจะพาไปเดินชมกาดแม่โจ้ สองสี่เจ็ดเจ็ด นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วครับ ตามพวกผมมาเลยครับผม
ขณะนี้เราเดินรับชมตลาดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านที่หายากมาก เพราะว่าตอนนี้ใน เชียงใหม่นี้หาซื้อได้ยากมากเลยครับ จะเป็นสินค้าอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านหน้าร้านของคุณป้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสวัสดีทักทายคุณป้ากันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณป้า เอ่อผมขอสอบถามเดี๋ยวสินค้านะครับ ที่ว่าคุณป้าชื่ออะไรล่ะครับ
คุณป้าชื่อป้าศรีธรรับมา ชื่อเล่นเหนือชื่อว่าปิ๋วป้าปิ๋ว
อ่าชื่อป้าปิ๋วนะครับเออ แล้วก็อันนี้นะครับมันคือสินค้า ข้าวต้มมัดนะครับ ครับสินค้าที่ขายนะครับเป็น
ผัดหมี่นะ
มีผัดหมี่ผัดหมี่นะครับ มี ข้าวเหนียวแดงครับข้าวต้มมัดนะครับ แล้วก็พวก ตำหน่อแกงหน่อครับ แล้วก็ผักแต่ว่าตอนนี้สินค้าก็ขายดีมากแล้วครับ เริ่มหมดแล้วก็เลยเหลือแต่สินค้าที่ ท่านที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราไป ไอ อ่าเรียนรู้กับวิธีทำของคุณป้าดีกว่าครับ คุณป้าครับพอดีว่าสินค้าพวกนี้ทำอ่าทำยังไงล่ะครับ
วิธีทำเหรอ
ครับ
วิธีทำป้าก็เอาใบตองมาเช็ดๆแล้วก็ เอาเข้ามาซาวน้ำเรียบร้อยแล้วเอาใบเตยมาปั่น แล้วใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็เอาเอากล้วยมานวด นวดกับข้าวแล้วก็เอากล้วยฝังด้านในอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ห่อห่อเรียบร้อยแล้วเอาไปต้ม ชั่วโมงกึ่ง ถึงจะเป็นออกมาอีก ต้มใช้เวลาชั่วโมงกึ่ง
แล้วเอ่อสินค้าอันนี้คือแกงอะไรล่ะครับ
อันนี้แกงแกงผักเฮือด ที่ชาวบ้านคนทางเหนือเขาว่าผักเฮือดแต่มันเหมือนใบโพนะ หนึ่งปีมันจะออกหนึ่งครั้งมันเป็นผักพื้นบ้าน มันเป็นต้นใหญ่ ปีหนึ่งก็ตัดกิ่งออกมาแล้วก็เก็บ เพื่อจะนิยมแกงใส่หมู หมูสามชั้นแล้วก็เอามา กินเนี่ยแบบมัน ยำก็ได้แกงก็ได้ มันได้สองอย่างประมาณนั้น
แล้วก็ อ่าตอนนี้ก็ ใช้ประมาณทั้งหมดครับแต่ผมขอสอบถามนะครับทำไมคุณป้าถึงมาขายอ่าของที่เนี่ยครับ
ทางเทศบาลเขาแนะนำให้ชาวบ้าน ขึ้นไปประชุมที่เทศบาลเพราะทางมหาลัยนี่ ไปหาบอกว่า คือชาวบ้านมีอย่างคือเอามาขาย เพื่อจะได้ช่วยนักศึกษาปลูกผักแลกค่าเทอม ก็ปากันมาทดลอง ในที่ ในโดมด้วยนะ ในโดมในที่มหาลัยนะ ก็พอขายได้อยู่ไปก็ขายได้ก็มาเรื่อยๆย้ายมาสี่ที่ห้าที่กว่าจะได้อยู่ที่นี้เนี่ย จะเป็นหกเจ็ดที่ละ ถึงจะย้ายมาอยู่ตำแหน่งเนี้ย พอดีเป็นพาณิชย์เป็นมีโครงการให้เงินมาทาง ทางมหาลัยก็ช่วยเหลือ โดยที่ว่าบ่เก็บค่าอย่างเลย ก็พามาขายขายแต่เงินปิ๊กบ้านอย่างเดียว แล้วแม่การนี่ก็ช่วยกันเองช่วยทำความสะอาด เก็บค่าแผงค่าที่เนี่ย เหมือนด้วยอาทิตย์หนึ่ง ร้อยยี่สิบบาท ค่าน้ำค่าไฟ เนี่ยถึงอยู่ไม่ได้ขายได้ถึงอย่างวันเนี้ยขายดีขายมันจะพฤหัสศุกร์เนี่ยขายดี เพราะจันทร์อังคารอย่างที่อยู่เนี่ยมันน้อย จันทร์อังคารนี่เป็นเริ่มต้นแล้วเขาจะทำใหม่ก็จะทำใหม่ ก็ถือว่า มา มาได้เพื่อนอะได้อายุมันแม่แล้วขายแบบ คือมีเพื่อนอยู่เนาะ อยู่ได้ได้มิตรได้มิตรได้เพื่อนดี อยู่กัน ก็มีความสุขเพราะว่าอยู่บ้านแม่ก็มันมีไผอยู่คนเดียว <laughs> อยู่กับลูกกับหลานมันก็แบบนั่นเขาก็ไปทำงานเนี่ย แล้วก็ดึงลูกสะใภ้มาขายตัวอยู่ทางไหนอันนี้เอาผักมาขายแผงหนึ่งแม่จะขายตรงนี้ลูกขายด้านนั้น
แล้วก็ขอบคุณคุณป้านะมากมากๆเลยนะครับ ที่ให้เรามาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วผมก็ขออวยพรให้คุณป้าขายขายดีนะครับ มีอ่าลูกค้าเข้าเป็นประจำนะครับครับ ขอบคุณมากเลยนะครับครับครับ